ในคลิปนี้ครับก็ จะมาแนะนำตัวระบบรับประกันสินค้ารับประกันผลิตภัณฑ์นะครับ ลงทะเบียนประกันสินค้าอะไรประมาณนี้นะครับ แอดมินก็สามารถลงประกันเองได้นะครับ อยู่แล้วเรื่องปกติเลยเหมือนเราไปซื้อของที่ห้างครับ ไปซื้อโทรทัศน์เครื่องหนึ่งแล้วก็มีการซื้อแล้วก็มีการ ลงวันประกันเครื่องนะครับ แล้วก็บางครั้งเราก็เคยซื้อของบางอย่างแล้วก็มาลงประกันเองอะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูกันดีกว่าครับว่าระบบรับประกันสินค้าเนี่ยรับประกันผลิตภัณฑ์เนี่ยทำงานยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าแรกนะครับแอดมินครับล็อกอินเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้า dashboard ครับ เป็นหน้า dashboard ธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ หน้าแรก คราวนี้มาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างครับ ก็มีสินค้า มีหมายเลข serial สินค้า ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ตรวจสอบ มาดูว่าอยู่ในรับประกันหรือเปล่า รับประกันที่หมดอายุ ประวัติการรับประกันครับ อันนี้ก็เป็นแอดมินลูกค้านะครับ ขั้นตอนแรกก็เป็น สินค้าครับ เพิ่มสินค้าไปก่อนนะครับ ว่าเราจะเพิ่มสินค้าอะไร ก็กดเพิ่มนะครับผมเพิ่มเข้ามา ก็เลือกรูปภาพนะครับเอารูปภาพ กดเพิ่มทีวีนะครับ รหัสนะครับส่วนเอาง่ายๆนะครับ ผมพิมพ์ A001 serial number นะครับ ผลิตภัณฑ์ก็เป็นทีวีนะครับ รับประกัน 24 เดือนนะครับกดบันทึก ก็บันทึกสินค้าเรียบร้อยแล้ว 24 เดือน คราวนี้มาเพิ่มเลข serial นะครับ ที่เราเพิ่มไปตรงนี้ A001 คือเลขรหัสสินค้านะครับ เลข serial ก็เป็น A001-123 แล้วกันนะครับ กดบันทึก แต่ที่จริงเลข serial ก็ไม่ควรมีขีดแหละ ควรจะ ตรงจะแบบควรจะ ต่อยาวกันไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ทำให้ดู สถานะคือว่างก็คือเราเพิ่มสินค้าแล้วก็เพิ่ม serial สินค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สินค้านี้ไม่มี ยังไม่มีใครซื้อนะครับ ก็ยังว่างอยู่ serial ก็จะเป็นว่าง ต่อมาครับก็มาลงทะเบียนผลิตภัณฑ์นะครับ กดเพิ่มเข้าไปครับ อันนี้ก็เป็นใบเสร็จนะ ซื้อของเรียบร้อยแล้ว ก็เลือกทีวีครับA Samsung A ไม่ได้ serial อันไหนครับ วันที่ซื้อสมมติว่าวันนี้ครับ วันที่ซื้อ กดบันทึก เห็นไหมครับซื้อแล้ว ใครเป็นคนลงทะเบียนครับ ตรวจสอบ ก็แก้ไข แก้ไขได้นะครับถ้ามันไม่ถูกต้องหรือไงก็สามารถแก้ไขได้ คราวนี้มาตรงมาต่อมาไปที่ตรวจสอบครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม A หมายเลข serial นี้ตรวจสอบครับ เป็นสถานะอนุมัติแล้วก็บันทึก เนี่ยพออนุมัติเสร็จแล้วก็หายมันก็หายไปครับ คราวนี้ก็มาที่ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ครับ เห็นครับมันก็จะหายไปนะครับ มันก็จะหายไป คราวนี้เราก็ไปดูที่การรับประกันที่หมดอายุนะครับ เห็นไหมครับทีวีที่เราซื้อไปมันซีเรียลนี้นะครับวันที่ซื้อครับ ประกัน24เดือนคือ2ปีถูกไหมครับก็เป็น2023นะครับซื้อ2021ก็จะเป็น2023เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติการรับประกันนะครับ ประวัติการรับประกัน โอเคครับก็ประมาณนี้ ต่อมาเดี๋ยวเรา ลองให้ลูกค้าเป็นคนคีย์ประกันเองนะครับคราวนี้เราไปสร้างหมายเลข serial เพิ่มก่อนนะครับ ก็ทีวีเครื่องเดิมนะครับแต่ serial เพิ่มมาเป็น124นะครับกดบันทึก ยังว่างอยู่นะครับยังว่างอยู่ ต่อมาเป็นลูกค้านะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มลูกค้าเข้ามาก่อน ครับเป็น001แล้วกันนะครับ user 001โอเคครับเดี๋ยวออกจากระบบ ให้ลูกค้าเข้ามา คราวนี้ลูกค้าก็มาซื้อแล้ว มาลงทะเบียนผลิตภัณฑ์นะครับกดเพิ่ม ก็เลือก serial number ครับที่เขาซื้อไป นะครับ A001124 แล้วก็แนบใบเสร็จนะครับแนบใบเสร็จไป สมมติว่าผมแนบใบเสร็จไปนะ กดบันทึก เรียบแล้ว นะครับ เดี๋ยวใบเสร็จเดี๋ยวผมแนบเป็นรูปภาพดีกว่า แนบเป็นรูปภาพส่วนรูปทีวีเนี่ยแหละแนบใบเสร็จไป โอเคครับแนบใบเสร็จไปนะครับ เสร็จแล้วแอดมินก็มาดูครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับมาตรวจสอบ นี่ครับมาตรวจสอบ เห็นไหมครับซื้อมา serial number นี้นะครับ ซื้อมาคนที่ลงทะเบียนคือใครวันที่ซื้อวันไหนตรวจสอบครับ นี่ก็มีรูปภาพใบเสร็จมา โอเคตรวจสอบ กดบันทึกอนุมัติ หรือไม่อนุมัติ หรือว่าถ้าจะไม่ทำอะไรเลยก็กดยกเลิกออกไป แค่นั้นเองครับ อันนี้ก็ตรวจสอบ คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ลูกค้าก็มาดูสินค้าของตัวเองครับ เห็นไหมครับ ว่าสินค้าที่ตัวเองซื้อไปหมดประกันเมื่อไหร่ ประวัติรับประกันเป็นยังไงนะครับ มีประมาณนี้ ก็ จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับระบบการรับประกันสินค้านะครับแอดมินสามารถเพิ่มเองได้นะครับแล้วลูกค้าก็สามารถ เพิ่มประกันเองได้นะครับ